นักเทรดจำนวนมากแพ้ตลาด ไม่ใช่เพราะอ่านกราฟไม่เป็น แต่เพราะจัดการเงินตัวเองไม่เป็น อีกเรื่องสำคัญที่คนมองข้าม การวางแผนการเงิน ผมเห็นเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนแทบกลายเป็น pattern ของคนที่ ไปไม่ถึงฝั่งในตลาดนี้ หลายคนเข้ามาเทรด ด้วยความหวังด้วยแรงกดดัน และด้วยภาระที่แบกอยู่เต็มหลัง เราทุ่มทั้งเวลา ทั้งแรงกายทั้งแรงใจ บางคนถึงขั้นทุ่มทั้งชีวิต มาอยู่กับการเทรด ซึ่งผมเข้าใจดี เพราะคนที่เข้ามาในตลาดนี้แทบทุกคน ไม่ได้เข้ามาเล่นๆ ทุกคนมีปัญหาที่อยากแก้ มีหนี้มีภาระมีครอบครัว มีเป้าหมายเป็นเงินก้อนใหญ่จากตลาดนี้ บางคนมีต้นทุนน้อย บางคนมีต้นทุนเยอะ แต่ไม่ว่าอยู่ฝั่งไหน เราทุกคนมีสิทธิ์จะหวังจากตลาดนี้เหมือนกัน ปัญหามันไม่ใช่เงินมากหรือน้อย แต่คือคุณจัดการเงินยังไง สิ่งที่ผมเห็นบ่อยมากคือ คนจำนวนมากมองข้ามการวางแผนการเงิน เพราะคิดว่า เงินเรายังน้อยวางแผนไปก็เท่านั้น หรือ เงินเรามีเยอะผิดพลาดได้เดี๋ยวก็หาใหม่ ผมขอพูดตรงๆนะครับ นี่คือจุดใหญ่ที่ทำให้คนจำนวนมาก ไปต่อไม่ได้ในตลาดนี้ การทุ่มหมดหน้าตักโดยไม่มีแผน ไม่ใช่ความกล้าแต่มันคือ การเอาชีวิตไปเสี่ยง ค่อยๆพังโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว และสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ การเงินที่ไม่มั่นคง จะทำให้สมองเราเทรดแย่ลงโดยอัตโนมัติ ในสมองมนุษย์มีส่วนหนึ่งชื่อว่า Amygdala อะมิกดาลา หน้าที่ของมันคือ การตรวจจับอันตรายและเอาชีวิตรอด ทันทีที่สมองรับรู้ว่า เงินก้อนนี้เสียไม่ได้ แพ้ไม้เดียวชีวิตสะเทือน ขาดทุนแล้วครอบครัวเดือดร้อน Amygdala จะทำงานทันที ผลที่เกิดขึ้นคือ เราจะกลัวเกินเหตุ ตัดสินใจเร็วโดยไม่คิด ถือไม่ไหวทั้งที่ยังไม่ผิดแผน หรืออีกด้านหนึ่งคือดื้อไม่ยอมตัด เพราะกลัวความจริง ในขณะเดียวกัน สมองส่วนที่ใช้เหตุผลจริงๆ อย่าง prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่วางแผนคิดเป็นระบบและทำตามกฎ จะถูกกดการทำงานลง พูดง่ายๆคือ ยิ่งเงินนั้นจำเป็นต่อชีวิตมากเท่าไหร่ สมองสัญชาตญาณยิ่งเทรดแทนเรามากขึ้น และเรายิ่งเทรดได้แย่ลง เพราะฉะนั้นการวางแผนการเงิน ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันคือการจัดสภาพสมองให้พร้อมเทรด เงินทุกบาท ควรมีหน้าที่ของมัน ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ สิ่งที่ควรทำเหมือนกันคือ แยกเงินออกจากกันให้ชัด อย่างน้อยควรมี4ส่วน เงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เงินดูแลครอบครัว เงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เงินที่เตรียมใจแล้วว่าเอามาใช้เทรด เงินสำหรับเทรด ไม่ควรเป็นเงินที่เสียไม่ได้เด็ดขาด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเงินก้อนนั้น การตัดสินใจของคุณจะเริ่มแกว่งทันที ถือยาวไม่ได้ ทนระดาวไม่ไหว เริ่มฝืนตลาดเริ่มหวัง เริ่มแก้มือและสุดท้าย นอกจากไม่ได้เพิ่มยังพังอยู่ดี ถ้ายังไม่มีเงินก้อนอื่น ให้กำไรเป็นตัวสร้างความมั่นคง ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเงินก้อนสำรอง ไม่เป็นไรครับ เราเริ่มจากสิ่งที่เรามีได้ กำไรจากการเทรด ไม่จำเป็นต้องเอากลับเข้าพอร์ตทั้งหมด คุณอาจเลือก 40% ใช้ให้พอร์ตโต 30% แยกเก็บตามเป้าหมายชีวิต อีกส่วนหนึ่งเป็นเงินสำรองให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย และค่อยๆเพิ่มในพอร์ตไปพร้อมๆกันแบบไม่รีบ ตัวเลขจะมากหรือน้อยไม่สำคัญ ที่สำคัญคือ สมองคุณต้องรับรู้ว่าเรามีทางถอย แค่นี้ การเทรดของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแล้ว เงินเทรดต้องแบ่งไม่ใช่เทหมด ถ้าคุณมีเงินเทรด 10,000 บาท สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดคือ เอา 10,000 ลงในครั้งเดียว คุณควรแบ่งเป็นกองเช่น 1,000 บาท 10 กองหรือ 3,000 บาท 3 กอง การแบ่งเงิน ไม่ได้ทำให้คุณช้าลง แต่มันทำให้คุณ อยู่รอดได้นานพอที่จะเก่งขึ้น อย่าติดกับดักความคิดว่า แบ่งทุนน้อยกำไรก็น้อย เพราะในความจริง ความเสี่ยงที่น้อยลง จะทำให้คุณเทรดได้ดีขึ้น สุดท้ายแล้วการวางแผนการเงิน คือรากฐานของการเทรดระยะยาว ตลาดมีโอกาสผิดพลาดเสมอ โดยเฉพาะช่วงที่เรายังเรียนรู้ ยังไม่ชำนาญ แต่ถ้าเราวางแผนการเงินดี ความผิดพลาดเหล่านั้น จะไม่ทำลายชีวิตเรา เรายังดูแลครอบครัวได้ ยังดูแลตัวเองได้ และยังอยู่ในตลาดนี้ นานพอที่จะเก่งขึ้นจริงๆ ในเกมนี้คนที่อยู่รอด คือคนที่มีโอกาสชนะมากที่สุด บ้านเราเอาจริงๆ มีเยอะมากที่อยู่รอดในตลาดนี้ คุณแบ่งพอร์ตเทรดของตัวเองยังไงบ้าง แบ่งกี่กอง ใช้หลักคิดอะไร ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของคุณไว้ใต้โพสต์นี้ เพราะเรื่องการบริหารเงิน อาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ใครบางคน ไม่ต้องพังในตลาดนี้ก็ได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราชีวิตเหมือนกราฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ